อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์อ้ายขี่รถห้างหมุนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาอ้ายย่านแต่เจ้าสิบ่
พี่พี่ทำอะไรอะ่ะ
เผาฟางครับ
เขาห้ามเผานะ
ก็เผาอย่างนี้ทุกปีครับ
พี่ตอนนี้เขารณรงค์ห้ามเผาในพื้นที่เกษตรตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหากเผาจะถูกตัดสิทธิ์จากโครงการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพของรัฐเป็นเวลาสองปีเลยนะ
ขนาดเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่วันที่สามสิบตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดยกเว้นการช่วยเหลือจากภัยพิบัติค่ะ
ครับผม
คนเท่ๆเขาไม่เผากันนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
รู้หรือไม่ กรมส่งเสริมการเกษตร รณรงค์ให้เกษตรกรหยุดเผาในพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อลดผลกระทบ จากการเผาผ่าน สาม อาร์ โมเดล
ขออนุญาตครับ โมเดล สาม อาร์ มีอะไรบ้างครับ
อาร์ หนึ่ง Rehabit เปลี่ยนพฤติกรรม การไถกลบทดแทนการเผา การผลิตฟางอัดก้อน การนำฟางมาเพาะเห็ด ทำอาหารสัตว์ การผลิตปุ๋ยหมัก
อาร์ สอง Replace with High Value Crop เปลี่ยนชนิดพืช ปลูกพืชการเอ่ยทางเลือกที่ให้กำไรสูงกว่า เปลี่ยนการเปลี่ยนจากพืชไร่เป็นผลไม้หรือพืชเศรษฐกิจแบบผสมผสานที่มีมูลค่าสูง เช่นกาแฟ อะโวคาโด การปลูกผักในครัวเรือน
อาร์ สาม Replace with Alternate Crop เปลี่ยนเป็นพืชทางเลือก เช่น การปลูกข้าวโพด พืชตระกูลถั่ว แทนการทำนาปรัง
ถ้าไม่ให้เผาฟางจะทำยังไงครับในเมื่อฟางมันหนาไถไม่เข้าครับ
สวัสดีครับ ชื่อไกรทองลุนไทโยครับ เป็นประธานศูนย์สปกอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะมาเสนอเคล็ดไม่ลับกับการย่อยสลายตอซังและฟางข้าวก่อนไถกบ โดยใช้น้ำหมักสับปะรดช่วยย่อยครับ ส่วนผสมก็ตัวนี้นะครับ สับปะรด สี่สิบกิโล แล้วก็มีกากน้ำตาลใช้ประมาณสิบลิตร อ่าแล้วก็ถังใส่บรรจุน้ำเปล่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร อ่าส่วนที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือสารเร่งพอดอสองจำนวนสองซองครับ อ่าวิธีทำก็ไม่ยากเลย นำสับปะรดสับเป็นชิ้นเล็กๆลงในถุงตะข่ายถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่านำใส่ในถังหมักตัวนี้ อ่าตามด้วยกากน้ำตาลน้ำเปล่าแล้วก็พอดอสองอ่าจริงๆแล้วพอดอสองก็คือต้องคนก่อน คนเข้ากับน้ำก่อนแล้วก็ค่อยเอาส่วนประกอบที่พูดถึงเนี้ยเติมเข้าไปครับจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันปิดฝาไว้สนิททิ้งไว้ในร่ม และเปิดฝาถังคน หนึ่งถึงสอง วันครั้งก็ไม่เป็นไรในเวลาที่เราหมักประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้าวันครับ วิธีใช้ใช้น้ำหมักในอัตราห้าลิตรต่อไร่ ปล่อยไปกับน้ำที่ไหลลงไปหรือฉีดพ่นให้ทั่วแปลงหมักไว้ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันแล้วค่อยจึงไถกลบ ฟางจะอ่อนนุ่มไถกลบง่ายก็จะทำให้มันช่วยย่อยสลายฟางครับผม
อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง รู้สูตรแค่ข้าวกะเพรา